สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ฟางจะพามาเบิ่ง อ่า สระน้ำน้อยของฟางเนาะค่ะ ที่เป็นใต้ถุนบ้าน ใต้ถุนเรือนน้อยฟางเนาะค่ะ ว่าตอนนี้ฟางอยากจะให้เบิ่งบักหอยค่ะ บักหอยขึ้นมาเกาะใหม่แล้วก็ไอ้ใบบักหุ่งที่ฟางถิ้มลงไว้เนาะค่ะ หลายบักคักค่ะ แต่เป็นหอยเชอรี่นะคะ หอยจุ๊บจะมีนิดเดียวเอง จะเห็นว่าค่ะนี่เกาะอยู่ตรงไม้ค่ะ เยอะเลยค่ะ เกาะพากันเกาะแบบยังเยอะเลย อันนี้จะเป็นหอยจุ๊บค่ะ หรือหอยขมนะคะ ที่เพิ่นเอิ้นกันแม่นบ่ค่ะ ฟางก็อยากได้นี่ไปอ่อม แต่ว่าบ่ค่อย เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ ว่างจากงานแล้ว เดี๋ยวฟางพามางมหอย อันนี้จะเป็นหอยเชอรี่ค่ะ ว่าจะพาเก็บมื้อนี้ แต่ว่าคงจะบ่ทันค่ะ เพราะว่าฟางมีงานเนาะค่ะ ฟางจะต้องไปเฮ็ดงานก่อน ก็เลยเดี๋ยวปล่อยไว้นี่ก่อนนะคะ แต่ว่าอยากพามาอัปเดตเบิ่งก่อนค่ะ เผื่อมื้ออื่นมันจะลอยไปทางอื่นแล้วนะคะ จะบ่เห็นมันแล้วเนาะ ก็เลยอยากจะพาพี่ๆมาเบิ่งมื้อนี้ นี่เห็นบ่คะมันกินใบบักหุ่งค่ะ เนี่ยค่ะ มันกินใบบักหุ่ง อ่า ตอนแรกฟางคิดว่าปลาจะกินเนาะค่ะ เพราะว่าใบบักหุ่งมันแก่นะคะ ตอนที่อยู่ข้างบนที่ฟางเคยพาอัปเดตไป ที่กำลังออกดอกวิ ที่กำลังออกดอก กำลังออกดอกไป ฟางเลยเด็ดใบทิ้งลงเผื่อว่าปลาจะกิน เพราะว่าปลานิลมันตอดพวกอิหยังแบบนี้ดีนะคะ แต่สรุปแล้วปลาก็บ่กิน แต่เป็นหอยแทน หอยมาเกาะกินแทนนะคะ อันนั้นก็เพิ่งจะโยนลงใหม่ค่ะ เดี๋ยวลองเบิ่งมันสิมาเกาะอีกบ่ แต่บ่แน่ มื้อนี้อาจจะเคลียร์งานเสร็จ มื้ออื่นเราอาจจะงมหอยกันค่ะ อยากเก็บมาก แต่ว่า <laughs> เอาไว้ก่อน บ่ว่างเฮ็ดค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะเลยนะคะ น้ำไม้ ไม้ ท่อนไม้นี่ก็เกาะเต็มเลยค่ะ เกาะยังเยอะเลย น้ำตื้นแล้วค่ะ น้ำบกลงเยอะมากแล้วนะคะ ฟางจะพาไปเบิ่ง มันจะเห็น บันไดนี่ก็มีหอยเกาะเหมือนกันค่ะ พอจักแม่นเอาไม้หยังมาลงบ่ก็เลย ไอ้ นี่ก็มีบักหอยค่ะ เห็นหอยเกาะวะค่ะ เนี่ยค่ะ ถือว่าเยอะเลยนะ แต่ว่า เท่าที่เห็นก็จะมีหอยเชอรี่อะค่ะ เยอะก็มูแล้ว เยอะค่ะก็คือหอยเชอรี่เลยค่ะ แพร่เร็วบ่คัก แป๊บแป๊บไข่แป๊บแป๊บไข่ ถ้าน้ำบกจริงๆสางเหนียวคงจะได้บักหอยแบบ เป็นร้อยโลเลยหรือเปล่า เพราะว่ามันเก็บไปหลายรอบแล้วนะคะ เที่ยนั้นก็ได้คุใหญ่เลย เราเอาไปให้ยายต้ม ยายต้มสองรอบสามรอบแล้วนางแกะจนลาวิน จนเราว่าอย่าเอามาอีกเด้อแล้วว่ะ ลาวินแล้ว มันก็เลยบ่ทันได้เก็บอีก ทั้งฟางก็บ่ทันได้ วางครัวมันปานใดนะคะ เพราะทุกเที่ยถ้าฟางนี่ ว่างๆฟางจะเก็บไว้แล้วก็ ไอ้ต้มไว้ คั่วปลาตาปลาหยังออกเรียบร้อย แล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้นะคะเอาไว้กินได้ แต่ว่าช่วงนี้งานฟางค่อนข้างจะยุ่งนิดนึง ฟางก็เลยยังบ่ทันได้มีเวลาเฮ็ด ตอนนี้ฟางอยากพามาอัปเดตเบิ่งก่อนค่ะ เห็นมันเกาะหลาย เพราะว่ามันบ่ได้ขึ้นเกาะแบบนี้ทุกมื้อเด้อค่ะ ฟางมาหดน้ำสวน นี่อยู่ซุมื้อแต่ว่า ก็บางมื้อก็บ่เห็นมันจะมาเกาะนำไม้นำอะไรแบบนี้นะคะ มีมื้อนี้ขึ้นมาเกาะเยอะเลยนะคะ ฟางก็เลยพามาถ่ายอัปเดตกันค่ะ นี่ มีหัวประมาณนี้ หัวใหญ่กว่านี้ก็มีเด้อค่ะ เดี๋ยวฟางจะได้แบบหัวแบบคานี่เลย ส่วนคลิปนี้ฟางก็พามาอัปเดตบักหอยเชอรี่อยู่สางอะค่ะ อยู่สระบ้านสวนของฟางเองนะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ